ค่ะ นี่เราจะมาล้างตะไคร้นะคะเพื่อนๆเพื่อ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มัด มาก ตะไคร้วันนี้เราจะใส่ตะไคร้ นะคะนี่ เราไม่แกะเด้เพราะว่า เราจะ เออ มาตามมา โอ้ยแขนก็ปวด
เดี๋ยวเรายืนบนเวทีเธอแล้วกัน
นี่ ทุบไปเลย นี่ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตามพี่มา หมุนมาเลยอาจจะหมุนหัวหน่อย นี่ เราจะ
ต้องยืนบนเวทีครับ
เออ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 แขนอุ้ยผมผมผม ผมร่วง นี่ เอาให้มันใส่ท้องนี้เลยนะคะ นี่ นี่ใส่ท้องนี้ไป นี่ ใส่ท้องนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็ อันนี้เราก็จะหมุน นี่ เรียบร้อยเห็นไหม มันก็จะอยู่ต่อไปแล้วก็จะ น้ำอยู่ไหนอะพ่อ
อืม
เกลือนี่
นี่
เกลือ เอาหมักแบบคนลาวนะคะเราไม่ได้หมักแบบคนไทยคนไทยเขาจะใส่รสดี ด้วยนะคะ เราใส่แค่เกลือก็พอ ขยำหมักให้เท่ากันเลยจ้า หวังว่าจะไม่เค็มเยอะนะ นี่ ถูถูถู เสร็จแล้วก็ รอมันเข้าก่อน นะคะ หมักไว้เลย อันนี้อาจจะยาวหน่อยนะวิดีโอเดี๋ยวลองเอาใส่หม้อก่อนนะ นี่ค่ะหมักไว้อย่างนี้นะ นี่ อันนั้นอยู่ไหนพ่อปลา
อะไรปลาปลาเกลืออะไร
ปิดเกลือก่อนนะคะอันนี้คือกะหล่ำที่เราจะใส่นะคะเพื่อนๆเนี่ย พี่กะหล่ำ พี่กะหล่ำ นี่จ้ามาดูเลยนี่ ใส่ นี่ค่ะ ทางนี้จะเป็นพวกถาดตำส้มตำนะคะ
นี่
นี่เลยตำส้มตำอันนี้ หั่น เดี๋ยวดราม่าด้วยอุ้มไปก่อน ห้ามดราม่านะ เอาหม้อก่อนนะ เห็นหม้อไหม เอาหม้อ เอาหม้อใหญ่เนาะ
แล้วแต่น็อกนะ
เอาซึ่งใหญ่นะ โอ้ย โอ้ย นั่นยังไงพ่อ อืม นี่นะคะหม้อเราเห็นไปล้างฝุ่นออกก่อน เดินตามเหรอ
ต้องเล่นตาม
เพราะว่า นี่เราใช้มือกล้อง ไม่ ล้างแค่ฝุ่นออกเฉยๆนะคะ โอ้ขี้ฝุ่น ว้าอ๋อ เจ็บแขน เป็นสนิมหน่อยนะ โอ้ โอเคพอได้ ไม่ใช่ โอเค เปิดน้ำใส่มันหน่อย ทีนี้เนาะ เปิดน้ำใส่น้ำหม้อก่อนนะคะ นี่เปิดน้ำกรอง ก็เยอะมั้ง
อืมก็นึ่งก็ต้องเยอะแล้ว
ไม่เยอะหรอก
อืม
ไม่ต้องเยอะ
มันจะ มันจะสุกไหมล่ะ
ซุป นี่ทำ โอเค มันก็ ยายายามันกระเด็กกระเด็ก
มาเดี๋ยวถือไว้ให้ก่อน
พอแล้ว
หืม
พอแล้วใส่เต็มหม้อเลยนะ ปลามันไม่ได้สุกยากเด้ ลืมเหรอ ทำไมน้ำท่วมมาตัวน้ำไหล
อ่ะยกน้ำไปก่อนยกยกอันนี้ไปเดี๋ยวพ่อถือนี่ไปให้
ไม่ไม่ไม่มันต้องล้างผักก่อนเอาเอานั่นมา
อืม อ่ะ
โอ้ย ปวดปวด สงสารอะไรไหมจ๊ะ ล้างที่ผักก่อนนะคะโอ้ ไป อู้พ่อเจ็บอ่ะ
อืม
ชงชานไหม
อ่ะ
ชงชานใคร
ตอนนี้สู้ก่อน
ฮะ
ตอนนี้สู้ก่อนเดี๋ยวเอาฝาให้
อ่ะ เอาถ่ายต่อนะ ต่อไปเอาน้องปลาลงแล้วนะคะ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนึ่ง
ใช่ เอ้ยเดี๋ยว เอาอันนี้มาหน่อย มีดมีด ขอปูที่มะกรูดหน่อยได้ไหม ปูที่มะกรูดสักหน่อยก่อน ปูที่มะกรูดนะ
อ่ะคุณฝา
จัดดีก่อน น้อยไปหน่อย ตรงเดียวตรงแล้ว มา เปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
ติดละอ่ะบ๊ายบายสิ